สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณพี่จตุรงค์ด้วยเนาะ คุณพี่จตุรงค์ที่ จังหวัดราชบุรีนะพี่เนาะนะครับ ถังคุณพี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อ่ะเป็นไม่ใช่ถัง อบ หมูอบไก่อะไรนะครับ เป็นถัง อบข้าวหลามนะครับ เนี่ยนะครับอบข้าวหลามเนาะ นะครับ โอ้เนี่ยนะครับ พี่คุณพี่ก็สั่งสองถังนะพี่เนาะเนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สองถังนะครับ ก็ถังหนึ่งก็น่าจะบรรจุข้าวหลามอยู่ที่ อ่าข้างละสี่สิบอยู่ที่ ถังละประมาณแปดสิบนะครับแปดสิบกระบอกเนาะหรือไม่ก็เจ็ดสิบแปดสิบกระบอกเนี่ยพี่เนาะ ตรงนี้ตรงกลางนี่ใส่ถ่านนะครับคุณพี่ครับ ตรงกลางตะแกรงใส่ถ่านเนาะ ข้างๆนะครับ เป็นตะแกรงใส่ข้าวหลามตั้งเนาะพี่เนาะ ตั้งข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามก็จะตั้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้วางให้ดูเนาะ เนี่ยนะครับ ตั้งอย่างนี้เนาะพี่เนาะเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยตั้งข้าวหลามอย่างนี้เนาะเนี่ย นี่นะครับ อ่าทั้งทั้งสองเตาเลยนะครับคุณพี่ นี่นะครับ ทั้งสองเตาเลยเนาะแต่เตาไอตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าประมาณสิบยี่สิบเซนเนี่ยครับพี่ ก็จะบรรจุข้าวหลามได้ประมาณ อ่า ไม่ก็ แปดสิบเก้าสิบกระบอกนะครับทีทีครั้งหนึ่งนะครับ ต่อครั้งหนึ่งเนาะประมาณเนี้ยฮะ เป็นถังใหญ่กว่าเนาะนะครับ อันนี้เป็นรูระบายหมุนอากาศหมุนเวียนนะครับ มี มีช่องเร่งอากาศนะครับ เร่งอากาศหมุนเวียนนะครับ เร่งไฟให้มันแรงขึ้นนะก็ต้องเปิดตัวนี้ขึ้นนะครับ พี่เนี่ยฮะ เปิดขึ้นนะครับ ไฟก็จะแรงขึ้นนะครับข้าวหลามก็จะสุกเร็วขึ้นนะครับ เนาะ ขาใส่อย่างนี้นะครับคุณพี่ หันเข้าด้านในนะครับ หันเหล็กตัวนี้เข้าด้านในนะครับสองข้างแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เนาะนี่นะครับ นี่เนาะ สองถังนี้ขาจะใส่กันได้นะครับพี่ แต่ว่าความยาวของถังไม่เท่ากันแต่ว่าความกว้างเท่ากันอยู่เนาะโอเคนะพี่ อ่าพรุ่งนี้คุณพี่ให้ไปส่งที่ อ่าวิหารแดงสระบุรีเนาะพี่เนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยโทรหากันนะครับ โอเคครับคุณพี่ งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ